สวัสดีค่ะ เช้าวันอาทิตย์ มื้อนี้ตื่นแต่เช้ามีภารกิจต้องเดินทาง แม่โทรมาบอกว่าอีหล่าไปเอาของแหน่เด้อ แม่ส่งของมาให้ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงแล้ว ตรงที่เราสิมารับของ แม่ก็ได้ฝากของมากับรถทัวร์เนาะค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็ได้มาฮอดแล้ว รับของแล้วขนของไปใส่รถก่อน มีตั้งสองกล่อง บ่รู้ว่าในกล่องสิมีอิหยังแหน่ ตอนนี้ก็มาฮอดห้องแล้ว กำลังสิทำการแกะเบิ่งว่าแม่สิส่งอิหยังมาให้น้อ มาแกะยากแท้ ตอนนี้แกะกล่องเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มาเบิ่งสิมีอิหยังแหน่ แม่สิส่งหยังมาให้ ป๊าด
โอ้โห
บักถั่วงามคัก
ตัวใหญ่มาก
แต่หน่วยใหญ่ใหญ่แต่หน่วยยาวยาว
หนักเป็นแซ่บ
นี่บักถั่วเพิ่นปลูกเองเดะ นี่ อันนี้ก็มีเห็ด แม่ส่งเห็ดมาให้
เห็ด
อันนี้เป็นหน้าฝนตกนะคะ เห็ดก็สิเกิด แล้วก็มี ลวกผักขี้เหล็ก มีปลา ปลาสดสด อาหารต่างจังหวัดก็มีจั่งซี้ล่ะจ้า
เนี่ย
อันนี้เรามาเบิ่งกล่องที่สอง กล่องที่สองก็สิแม่นหมากข้าวเม่าใหญ่
นี่วะ
หมากข้าวเม่า
อันนี้เดี๋ยวโนวาหน่อย
หน่วยใหญ่ใหญ่ ส้มหลาย เพิ่นบอกว่า เออลูกสาวชอบมักเพิ่นก็เลยส่งมาให้
เมาขอเมาเขาอ่านกัน
ป๊าด กินจั่งใดจั่งค่อยสิหมดเนาะบัดทีนี้
ตากินบ่เป็นเลย
หลายคัก ก็สิมี หน่อไม้ บักเขือพวง บักพริก แม่เพิ่นว่าของอยู่ อั่น เมืองกรุงเทพมันแพง แม่ก็เลยส่งมาให้
ดูไปไหน
มาที่สำมี ต่างจังหวัดบ้านเราก็บ่มีหยังหลาย มีหน้าบักเขียบหรือว่าบักน้อยหน่า อันนี้อยู่บ้านปลูกเอง หลาย มีแต่หน่วยใหญ่ใหญ่ อันนี้ อันนี้สดสด อันนี้สุกแล้วค่ะ พร้อมกินแล้ว
เข้าส่วนหนึ่งครับคุณทักษิณเคยพูดเอาไว้บนเวทีแถลงวิสาสะ ยี่สิบสอง สิงหานะ ว่ากรณีของทัก จนขอออกพาพี่เขาลงมาได้เรียบร้อยครับ คาดว่าคงจะ
จบแล้วค่ะมื้อนี้ที่ไปรับของมาที่แม่ฝากมาให้ ก็มีแต่ของที่ลูกสาวมัก ของปลูกเอง นี่ค่ะ ก็ขอบคุณแม่ เพิ่นส่งมาให้กิน
เที่ยงเมื่อวานนี้ ติดกันกว่า สิบ ชั่วโมง กว่าจะช่วยเสร็จ